สวัสดีครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมา รีวิวสินค้าตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือเป็น hub นะครับ เป็น USB hub นะครับ ก็คือเป็นตัว ช่องเอาไว้เสียบนะครับรับข้อมูลหรือว่ากระจายข้อมูลนั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น 7นะครับ7 in 1 ก็คือ1พอร์ตกระจายได้7ช่องนี่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ยี่ห้อ UGREEN นะครับ ก็ผมก็ได้ใช้งานมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วประมาณสัก 2-3 เดือน ก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่า มีพอร์ตเยอะนะครับ มีพอร์ตเยอะช่วยในการ ขยายพอร์ตนั่นเองนะครับ ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ UGREEN นะครับ7 in 1 ก็คือมี7พอร์ตในตัวเดียวนะครับด้านนี้ก็จะมีพอร์ตนี่นะครับ พอร์ตตัวนี้เป็นพอร์ต PD นะครับตัวนี้ PD เอาไว้ชาร์จได้นะครับ PD แล้วก็เป็นพอร์ต HDMI นะครับตัวนี้ 4K 60 Hz นะครับ 4K 60 Hz แล้วก็เป็นพอร์ต LAN นะครับ RJ45 นะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าโน้ตบุ๊กสมัยนี้นี่อันนี้ที่ผมสั่งซื้อครับ โน้ตบุ๊กสมัยนี้นะครับ เขาเน้นทำให้เบาและก็บาง ทำให้พอร์ตที่จะหายไปก็คือพอร์ตนี่แหละพอร์ต RJ45 หรือว่าพอร์ต LAN นะครับ ทำให้เราเมื่อเราต้องการใช้พอร์ต LAN นะครับมันไม่มีให้ใช้เราต้องมาซื้อ hub เพิ่มขยายพอร์ตนะครับ นะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันใช้ยังไงนะครับพอร์ต LAN นี่มันมีประโยชน์ยังไงนะครับมันมีกรณีที่ผมได้ใช้แล้วไม่คิดว่าจะได้ใช้แต่ได้ใช้ครับ อันนี้มี3พอร์ตครับฝั่งนี้ครับ นี่ ฝั่งนี้มี4พอร์ตนะครับเป็น USB Type A นะครับ3พอร์ต นะครับ แล้วก็ USB Type C อีก1พอร์ตนะครับรวมเป็น7พอร์ตครับ แต่ว่าพอร์ตแต่ละพอร์ตความเร็วไม่เท่ากันนะครับ นี่มันจะมีเขียนบอกตรงนี้นะครับ5 กิกะบิตนะครับ Type C ความเร็ว5 กิกะบิตนะครับ Type A ก็5 กิกะบิตนะครับ5 กิกะบิตนะครับและก็480 เมกะบิตนะครับตัวสุดท้ายช้ากว่าเพื่อนนะครับ Type A นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ นะครับ สามารถต่อออกสัญญาณได้นะครับ สัญญาณแทนจอภาพได้ช่องนี้ครับ HDMI นะครับ แล้วก็ มีช่อง PD ก็คือช่องชาร์จเร็วได้นะครับนี่ช่องนี้นะครับ แต่ว่า แนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าเพื่อนๆครับว่า ถ้าอยากจะเอาไปเสียบพอร์ตที่มันออก HDMI ได้นะครับ พอร์ตโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆควรจะเป็นพอร์ต Thunderbolt นะครับที่ สามารถ นะครับสามารถ ที่จะส่งออก นะครับข้อมูลได้และก็ส่งออกไฟล์รูปภาพเสียงนะครับภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวได้นะครับถึงจะ ใช้งานได้นะครับถ้าเป็นพอร์ต USB Type C อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะส่ง ภาพออกไม่ได้นะครับ ต้องเป็นพอร์ต Thunderbolt นะครับ ถึงจะส่งภาพออกได้นะครับอันนี้แนะนำนะครับบางคนอาจจะซื้อไปแต่โน้ตบุ๊กตัวเองไม่รองรับนะครับอาจจะได้แค่รับส่งข้อมูล Type C ธรรมดากับ Type A ธรรมดาครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูโน้ตบุ๊กของตนเองว่าสามารถ ที่จะส่งภาพออกได้ไหมนะครับ Type C นะครับเป็นพอร์ต Thunderbolt ไหมที่ ส่ง ไฟล์ภาพออกได้ด้วยนะครับ นะอันนี้แนะนำนะครับ บางเครื่องมันไม่รองรับแต่เครื่องผมใช้เครื่องนี้รองรับนะครับเพราะว่าเครื่อง ผมพอร์ต USB Type C ของผมนะ มันมี2พอร์ตนี่ด้านข้างนะครับนี่ เป็นพอร์ต Thunderbolt ทั้ง2พอร์ตนะครับแล้วก็พอร์ต HDMI 1พอร์ต จะสังเกตว่าไม่มีพอร์ตแลนให้นะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ ข้างนี้ก็ไม่มีพอร์ตแลนข้างหลังก็ไม่มีพอร์ตแลนนะครับ ผมก็เลยได้ใช้พอร์ตแลนในตัว USB-C Hub ตัวนี้แหละนะครับ ผมใช้ทำอะไรครับ นี่เลยครับ นี่ ผมถ่ายคนเดียวครับ ผมต้องการตั้งค่า เราเตอร์ตัวนี้ใหม่ครับต้องการตั้งค่าเราเตอร์ตัวนี้ให้เป็น Access Point นั่นแหละเพราะว่า เมื่อก่อนผมใช้เน็ต TOT แล้วนะครับ TOT เขาเปลี่ยนใหม่เป็น NT เนาะที่เขาควบรวมระหว่าง TOT กับ CAT นะครับแล้วก็ได้ประมูลเน็ตโรงเรียนนะครับที่สังกัดสพท.เขาก็เลยได้ยกเลิกเน็ตเก่านะครับ เขาก็เลยยกเลิกตัวนี้ด้วยนะครับ แต่เขาไม่ได้เอากลับนะครับ เขาทิ้งไว้ที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเอาตัวนี้มาตั้งค่า Access Point เพื่อที่จะกระจายสัญญาณนะครับ กระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้เพิ่มนะครับ ทีนี้เมื่อเราจะกระจายสัญญาณเราก็ต้องมีการตั้งค่าใหม่ใช่ไหมครับ ตั้งค่า config อะไรใหม่ มันก็ต้องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเรา โดยการเชื่อมสายแลนใช่ไหมครับนี่ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเชื่อมให้ดูว่ามันเชื่อมยังไงนะครับ เดี๋ยวตั้งก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ นี่ เราใช้ประโยชน์จากนี่นะครับ พอร์ตแลนตรงนี้นะครับ โดยจะตั้งค่าตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอาตัวนี้นะครับ เชื่อมเข้าไปกับคอมพิวเตอร์ตัวนี้โดยผ่านทางช่องพอร์ตแลนพอร์ตแลนตัวนี้มาเชื่อมกับนี่ USB C hub ที่มีพอร์ตแลนแล้วก็เชื่อมเข้าไปที่โน้ตบุ๊กของเรา เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าหรือว่า config ค่าต่างๆ ข้างในได้แล้วนะครับ โดยการเข้าไปเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เปลี่ยนรหัสผ่าน Wi-Fi เปลี่ยนเป็น Access Point ธรรมดานะครับ จะสังเกตว่าโน้ตบุ๊กสมัยใหม่จะไม่มีพอร์ตแลนมาให้นะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กที่บางๆนะจะไม่มีพอร์ตแลนนอกจากโน้ตบุ๊กที่หนาๆ เช่นโน้ตบุ๊กของพวก gaming โน้ตบุ๊กที่หนาๆหน่อยนะครับ ถึงจะมีพอร์ตแลนแต่ตัวนี้มันเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบาทำให้ไม่มีพอร์ตแลนตัวนี้ช่วยได้ครับนี่ เพราะว่ามันมีพอร์ตแลนมาในตัวนี้ ผมก็ลองทำแล้วทำได้นะครับนะแต่มันเสียอยู่อย่างเดียวคือ ผมว่าพอร์ตที่เชื่อมต่อนะมันช้าไปนะครับ มันต้อง 10 จิกะบิตนะครับนะอันนี้มัน 5 จิกะบิต แต่ว่ารุ่น 10 จิกะบิตมันก็มีอยู่ครับนี่ ผมซื้อในแอปนี้แหละนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้นะครับ ก็ตอนนั้นผมซื้อมันราคาประมาณพันกว่าบาทพันหน่อยๆนะครับ1,080เท่าไหร่นี่แหละ แต่ตอนนี้มันลดราคาลงแล้วเพราะว่ามันผ่านมา 2-3 เดือนแล้วเหลืออยู่ 895 บาทนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจยังไง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มันช่วยได้มากเลยครับ มันขยายพอร์ตได้เยอะเลยนะครับนี่มีทั้งพอร์ตแลนพอร์ต HDMI พอร์ต PD ชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็พอร์ตนี่นะครับ Type C นะครับ USB Type C ความเร็ว5 กิกะบิต แล้วก็ USB Type A นะครับ ความเร็ว5 กิกะบิต 2 ตัว แล้วก็ 480 เมกะบิต 1 ตัวนะครับ ก็ได้มาในราคาประมาณพันหน่อยๆ ตอนนั้นเนาะประมาณ 3 เดือนที่แล้ว ผมใช้ดีจึงมาแนะนำเพื่อนต่อนะครับนะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 900 นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับหรือว่าอยู่ในหมวดของผลิตภัณฑ์เนาะ <laughs> ก็ไปลองซื้อลองเลือกหามาใช้ได้นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าไปเซต นะครับ Access Point นะครับหรือว่าเราเตอร์ของเราได้นะครับในการ เชื่อมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับที่ไม่มีพอร์ตแลนนะครับ หรือว่าอันอื่นๆที่ไม่มีพอร์ตแลนไม่แน่ใจว่าแท็บเล็ตมันเชื่อมได้ไหมนะครับน่าจะได้นะแท็บเล็ตครับเสียบนี้เข้านี้แล้วก็เสียบเข้ากับ Type C ของแท็บเล็ตนะครับ นะ โอเคครับถ้าเพื่อนๆสนใจไงก็ลองเข้าไปเลือกซื้อหากันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม